ฟังเสียงนะครับ
ฮะไม่ใช่ถ้ามันบอกพูดนี่มันจะออกทั้งแผ่นเลยแหนหมูแล้วมันจะคอนแรงแรงแรงแหน
ดี
เออถ้าเอี้ยได้
เออปีมันออกมาเลยกัน
เอี้ยได้ ไม่ใช่นี่มันอัดมาเนี่ยเห็นไหมถ้ามันพูด
สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง CEO ดั้มซิ่งนะครับ ช่างโม่งครับทำอะไรกับรถผมไม่รู้นะครับทุกคน นี่
พังมันเลย
พังเลยนะครับ เอา ก็ อันนี้ของห้อยเหรอ ผ้าทะลวงท่อครับ ทะลวงท่อเจ้าบัวขาวนะทุกคนนี่ มันอั้นครับ ต้องลองดูก่อนนะครับวิธีนี้ อย่างออกนี่ ทะลวงท่อแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ประหยัดเงินอีก หลายพันครับทุกคนแบบนี้นะครับต้องลองดูก่อนครับวิ่งดูก่อน ไม่แน่ใจว่าเสียงจะ แหลมหรือเปล่าจะดังหรือเปล่านะครับ แต่เราเน้นโล่งนะครับทุกคน ข้างในท่อพังนี่มันจะมีห้องกั้นนะครับ มีห้องกั้น เพื่อไม่ให้เสียงดังนะครับ แต่รถ ถ้าใหม่ๆมันก็ดีครับทุกคน แต่อันนี้ท่อมันน่าจะ มาจากนอกครับ มันก็ตันหมดแล้วครับ ต้องทะลวงออก ส่งไปเอาไป ไม่ใช่อะ
ส่ง
นี่
แล้วนั่นละ
นี่มันเป็นห้องกั้นไหมอย่างเอ็มมันคือเสียงนี่ นี่ครับทุกคน แผ่นตรงนี้นะครับหม้อพัก มันจะกั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างหม้อพักนะครับ นี่ต้องทะลวงแผ่นนี้ออก แล้วก็ ง่ายๆครับทุกคน เชื่อมโดยช่างเอ็ม ห้วยบงนะครับ
ไปแล้วช่าง โอ้เลยเนี่ย
เอาดีๆ โอ้โห นี่ครับท่อเอส เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูนะครับตอนท้ายคลิปนะครับทุกคน ตอนนี้โล่งหมดแล้วนะครับ ดีๆหน่อยก็ได้ เดี๋ยว <coughs> ลงคลิปไปเดี๋ยวคนอื่นมาทำตัวกันอย่างไรเอ็ม
ทำกัน
ช่างเอ็มท่อไอเสียนะครับทุกคน <coughs>
เสียบครับ
นี่มันจะโล่งเลยนะครับ ทะลวงจนโล่งนะครับทุกคน เอาเข้าที่เดิม เดิมมันจะท่อ มันเสียงเหมือนมันแตกครับทุกคนนะครับ นี่ มันแตกก็เลย ลองแบบวิธีประหยัดประหยัดดูก่อนนะครับโดยการทะลวงท่อนะครับทุกคน วิธีนี้นะครับ จะออกมาเป็นยังไงจะดีหรือไม่ดีนั้นเอาไว้ ชม เสียงตอนท้ายๆคลิปนะครับทุกคน
อยู่อ่ะ
<laughs> ลืมตัวแหละ
เริ่มตัว
นี่นะครับ สนใจทำทะลวงท่อนะครับติดต่อที่ช่างเอ็มได้นะครับทุกคน
มีเพจไหมหรอ
<laughs> บอกว่าทำเหมือนบัวขาวนะครับอย่างนี้ช่างเอ็มจัดให้ครับ แบบนี้วิธีมันเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ประหยัดนะครับดีกว่าเราไปซื้อหม้อพักใหม่นะครับทุกคน เสร็จแล้วครับทุกคนนะครับ จากที่ ลวงท่อออกนะครับ ทุกคนลองฟังเสียงดูนะครับทุกคน เสียงก็ไม่ดังเท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึกว่า โล่งขึ้นนะครับ เหยียบ ติดเท้าขึ้นนะครับทุกคน นะครับ ฟังเสียงนะครับ นะครับ เสียงก็ไม่เท่าไหร่ครับทุกคน ไม่ดังเกินไปนะครับ โล่งขึ้น ใครดูคลิปนี้นะครับสามารถลองเอาไป ทำกับรถ ของทุกคนดูนะครับ แนะนำครับผมแนะนำนะครับประหยัดอีกหลายร้อยครับหลายพันนะครับช่างเอ็มคิดบริการ300 บาทนะครับทุกคน ไม่แพงครับค่าออกค่าเชื่อมนะครับ เสียงไม่ดังเท่าไหร่นะครับทุกคน ขับสนุกดีครับ โอ้ลงเยอะเลยครับทุกคน พอโล่งเลยครับ ฟังเสียงยาวๆนะครับ ไม่ดังจนไม่ลั่นจนแสบแก้วหูนะครับ กลางๆครับทุกคนขับสนุก รถโล่งนะครับท่อโล่ง ฟังครับ นะครับเกียร์6นี่ เหยียบไปเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยได้พุ่งอย่างเดียวครับทุกคน โล่งขึ้นเยอะครับ โอ้ โค้งครับทุกคนโค้งครับ จับมือเดียวนะครับ รถแรงครับทุกคน แนะนำนะครับแนะนำเครื่อง JO7C นะครับ175นะครับ ทะลวงท่อเดิมออกนะครับ นี่อัดขึ้นเนินนะครับ เครื่องไม่มีโหลดเลยครับทุกคนนะครับ ถูกใจนะครับ ช่างเอ็มห้วยบงทำให้ถูกใจนะครับคลิปนี้ หากช่างเอ็มดูอยู่นะครับ ถ้าหากว่ารถหนักก็อาจจะดังขึ้นอีกหน่อยนะครับทุกคน แต่แนะนำครับแนะนำเลยนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับเราไม่ต้องเป็นต้องไปซื้อ หม้อพักใหม่นะครับ จะเข้าในหมู่บ้านแล้วครับทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเจ้าบัวขาวนะครับมาทะลวงท่อนะครับที่อู่ช่างเอ็มนะครับ <coughs> ฝาก กดติดตามกดไลค์ ให้ด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ